โบราณสถานคอกช้างดินหมายเลข หก เป็นฐานอาคารก่อด้วยศิลาแลงฉาบปูน รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง เก้าจุดห้าศูนย์ เมตร ยาว สิบสาม เมตร มีมุขยื่นออกมาทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จากการขุดแต่งทางโบราณคดี เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้พบขันสำริดหนึ่งใบ เชิงเทียนสำริดหนึ่งชิ้น ลูกตุ้มเหล็ก แท่งเหล็กขนาดเล็ก และเศษภาชนะดินเผาจำนวนมาก โบราณสถานแห่งนี้คงเป็นศาสนสถานที่ประดิษฐานรูปเคารพและประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ลัทธิไศวนิกายในสมัยทวารวดี อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบสี่